สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ใส่เสื้อ Under Armour แบบนี้ยังอินอยู่ในมหกรรมบาสเกตบอล festival ของบาสเกตบอลที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยที่ทาง UA จัดนะครับ แล้วก็ ปีนี้เนี่ยผมได้อยู่เต็ม 2 วันเลย อยู่ตั้งแต่เช้ายันดึกเช้ายันดึกทั้ง 2 วันเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า ถ้าเรื่องบาสเนี่ยมันเข้มข้นมากๆ แล้วก็มันสนุกมากๆ อยากจะแชร์ moment ต่างๆ แชร์มุมมองต่างๆ ที่ผมเห็นเนี่ยเล่าให้ฟังในคลิปนี้ ไปที่เรื่องแรกก่อน ไปที่ตัวผมก่อน ปีนี้ผมมีโอกาสได้ร่วมทีมทาง UA Athlete ก็เล่นกับ brand ambassador ของทาง UA นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตเต้อัตพงศ์พี่อาร์มณัฐการ โบ๊ทณัฐวร เมจิกทักขมิน แล้วก็น้องอ๋องน้องแคท แล้วก็ influ เนี่ยจะเป็นผมกับพี่แม็กบาสเกตบอลก็ได้เล่นร่วมทีมกัน ซึ่ง เขาก็จัดทีมดารามานะ ทีมดาราเนี่ยก็เป็นน้องนักบาสที่เล่นดีๆ ทั้งนั้นเลยน้องมาร์กเนี่ยก็เคยเล่นคริสเตียน AJ JJ ก็เล่นดีนีโอก็เล่นบาสเก่ง พี่หลุยก็เล่นบาสดี น้องเฟิร์นก็เยาวชนทีมชาติเก่า น้องไพรส์ก็เล่นบาสดี ก็กลายเป็นว่าทีมดาราเนี่ยก็เล่นบาสตึงๆทั้งนั้นเลยเรียกว่าเซตทีมดาราหนึ่งทีมเนี่ยแล้วหาเซนเตอร์สักหนึ่งคนนะสามารถส่งแข่งขันได้ ซึ่ง ในแมตช์พิเศษเนี่ยตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสเล่นผมว่านี่น่าจะเป็นผมเคยได้เล่นแมตช์ระดับประเทศมา แต่ว่าผมว่าแมตช์เนี้ยน่าจะเป็นแมตช์ที่บรรยากาศดีมาก ต้องบอกว่าสแตนเนี่ยมันใกล้สนาม ใกล้คนดูบรรยากาศมันแบบคนแบบล้นสนามอย่างเงี้ย มันใจฟูมากสำหรับคนเล่นนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเล่นกับพี่อาร์มพี่เมจิกพี่เต้เต้3-4 คนนี้เป็นตำแหน่ง point guard เหมือนกันก็ชื่นชอบชื่นชมอยู่แล้วว่าพวกนี้เป็นคนที่เก่ง แล้วก็ได้มีโอกาสเล่นกัน sense บอลมันก็ทันกันก็เป็นหนึ่งแมตช์ที่ประทับใจมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีแบบดีสุดๆเลย ซึ่ง คนที่คนชอบแฟนคลับเขาชอบเนี่ยก็จะเป็นเมจิกคนก็มารอดูเมจิกซึ่งก็มีลูกที่ผมจ่ายให้เมจิก alley-oop ไปลูกหนึ่งซึ่งเมจิกถึงก็ชมเลยนะ บอกว่าเนี่ยโอ้โหไม่คิดเลยว่าพี่จะจ่ายมันต้องมี sense บอลพอสมควรนะถึงจะจ่ายลูกนี้ได้อะไรเงี้ยก็ เป็นผมมาเหนืออยู่แล้วไงผมก็จ่ายแบบไม่ต้องมองอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งแมตช์ที่ดีมากๆ แล้วก็บรรยากาศมวลส่วนตัว นี่เป็นหนึ่งนัดที่เล่นบาสแล้ว เราประทับใจรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆมันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้อยู่ในงานเนอะก็ได้เจอกับผู้คนน้องๆอะไรเงี้ยทุกคนเนี่ยจะรู้สึกเกรงใจในการเข้าหาเหล่านักกีฬา Under Armour ก็อยากจะแชร์ตรงนี้แล้วกันว่าตัวผมเองเนี่ยได้อยู่กับน้องๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่อาร์มกาจ่ายเบอร์หนึ่งเต้เต้ทักขมินพี่แคท อะไรพวกนี้คือ พวกนักกีฬาของ UA เนี่ยนอกจากเขาเล่นบาสเก่งเป็นตัวหลักทีมชาติเนี่ยพวกนี้มันน่ารักหมดอะไรเงี้ยได้อยู่ทั้งวันเนี่ยใครจะถ่ายรูปใครจะเข้าหาเนี่ยมีโอกาสก็เข้าหาได้เลยเหล่านักกีฬาพวกนี้นอกจากเล่นเก่งแล้วเนี่ยเขาก็ friendly กับแฟนคลับ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่เห็นว่าบางคนเนี่ยไม่กล้าเข้าหา มีโอกาสเจอเมจิกเจอพี่เต้เต้พี่อาร์มเดินไปชาร์จเลย พวกเขาพร้อมเสิร์ฟคุณอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือมุมเกมพิเศษจบไป หลังจากนั้นเนี่ย มันก็มีอีกหลายมุมที่ผมชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนน ทาง UA เนี่ยจริงจังในการจัดการแข่งขันยิง 3 คะแนนมาปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว แล้วก็มีหลายคนที่เป็นมือล่า 3 แต้มโดยเฉพาะ ผมเองเนี่ยก็ได้ลองเล่นเหมือนกัน ได้ลองเล่นอยู่หนึ่งรอบ <laughs> ซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่ได้จับบาสมาประมาณครึ่งเดือนไปอเมริกามาเนอะที่ทำคลิปให้ทุกคนดูก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้เล่นบาสเลย ซึ่ง มันรู้สึกนะไอตัวเราเองอะ่ะเรารู้สึกว่าการที่ Under Armour เปิดโอกาสให้คนเข้ามาเล่นเนี่ยคนเข้ามาสมัครเล่นกิจกรรมนี้200 คน สร้างสนามพิเศษขึ้นมาโดยเฉพาะไว้สำหรับยิง 3 คะแนน แล้วก็มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็ทุกคนเนี่ยได้มาเล่น feel เดียวกับที่แข่งใน All Star Game ผมเองเนี่ยคุณดูเนี่ยเดี๋ยวผมขนลุกจริงๆอ่ะคือผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยก็อยากมีโอกาสเล่นเกมแบบ All Star แบบนั้นอ่ะก็เลยลองไปขอหน้างานก็ walk in ไปเล่นได้นะ ผมก็ walk in ไปเล่น ซึ่งผมอ่ะได้ประมาณ 6 คะแนนมั้งทั้งที่ไม่ได้ซ้อมเลยนะ และไอ้เกณฑ์ที่จะเข้ารอบชิงเนี่ยอยู่ประมาณ 9 ผมว่าถ้าผมได้จับบาสสัก3วันเนี่ยผมน่าจะทะลุเข้ารอบชิงได้ เดี๋ยว ผมปักธงในคลิปนี้เลย เดี๋ยวปีหน้าถ้าผมไม่ไปไหน ผมจะซ้อมบาสแล้วผมจะไปยิง 3 แต้มให้เข้ารอบชิง มันพิเศษมากๆ ใครที่เป็นมือ 3 แต้มยุคนี้เป็นยุคของ 3 แต้มอยู่แล้ว ใครทุกคนเนี่ยก็เป็นแฟนคลับสเตฟเฟนเคอรี ผม บอกเลยนะ ผมสัมผัสแล้วผมอยากให้ทุกคนมาลองนะ มันเป็นอีเวนท์ที่ดีมันไม่เสียเงิน แล้วก็ได้เล่น feel เดียวกับ NBA แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นรายการการแข่งขันใหม่ที่ยกเข้ามาแข่งอย่างเป็นทางการนะครับ ในปีนี้เนี่ยเขาตั้งใจจัดแข่ง Slam Dunk Contest Slam Dunk Contest ก็คือเชิญกรรมการแบบโอ้โห ผู้แบบ เชี่ยวชาญด้านบาสเกตบอล พี่เจโอมาเป็นกรรมการ พี่อาร์มมาเป็นกรรมการ พี่เมจิกเป็นกรรมการอะไรอย่างเงี้ย มันกรรมการก็ทรงคุณวุฒิแล้วนะ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันหลายต่อหลายคนเนี่ย สปริงแบบ กระโดดกันเวอร์มาก เวอร์มากๆ ซึ่ง และการจัดการแข่งขันเนี่ยเราล็อกแบบ NBA มาเลย แข่ง2ราวรอบแรก แข่งคัดเลือกก่อน แล้วก็เล่นรอบชิงชนะเลิศ รอบชิง พี่2สลันไบตานีจากค่ายไฮเทค ปะทะกับ นิโคล่าฟังโกจากจุฬาก็ทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นตัวตึงในระดับทีมชาติอยู่แล้วก็มาเล่นกับอีเวนต์เนี้ยแล้วก็มาโชว์กระโดดข้ามหัวโชว์แบบ dunk หนักๆอย่างเงี้ย ผมว่าปีนี้เป็นปีเริ่มต้น คุณคอยดูเลยนะ หลังจากเนี้ยอันนี้คือปีเริ่มต้น หลังจากเนี้ย Slam Dunk Contest น่าจะเป็นอีเวนท์ที่สนุกขึ้น แล้วจะมีเหล่าช้างเผือกในวันนั้นเนี่ยมีหลายคนที่ผมไม่คุ้นหน้าเป็นเด็กดาวรุ่งบางคนเนี่ยตัวเล็กกว่าผมอีกแต่สปริงแบบโอ้โห สปริงอย่างเวอร์เดี๋ยวคอยดูว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคนเก่งๆจะมีช้างเผือกมาเล่นในรายการ Slam Dunk Contest ในโอกาสต่อไปอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ที่เมืองไทยไม่มีมานานมากแล้ว Slam Dunk Contest น่าจะเป็นหมุดหมายใหม่ที่ UA ตั้งให้เราได้ตามดูกันทุกปีและก็เข้าอีเวนต์หลักแล้วแมตช์การแข่งขันแมตช์การแข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราแบ่งเป็น4รุ่นนะมีผู้หญิง1รุ่นเป็น16ปีขึ้นไปผู้ชายเนี่ยจะเป็น 13 ถึง 15 16 ถึง 24 และก็25 ปีขึ้นไป ก็ตื่นเต้นนะ คือ เรารู้เลยว่า มันเป็นอีเวนท์ที่ทุกคนเฝ้ารอไปแล้วอะในวันที่แบบ 13 ถึง 15 ปีเนี่ย ทุก academy ที่ดีๆในประเทศไทย ส่งแข่งแทบทั้งหมด ผู้เล่นที่ดูแล้วมีแววจะเป็นอนาคตระดับทีมชาติอยู่ในรายการนี้ มันเป็นเหมือนรายการที่เป็นรายการหลักไปละ แล้วก็ด้วยความที่ บาสมันใช้กฎ 3x3 ยิงข้างในได้1ยิงข้างนอกได้2เกมมันไม่มีเวลาหยุดมันเวลาไหล เราเชฟกฎจนมันลงตัวละในปีนี้ผมได้ยินเสียงคนเข้ามาคุยกับผมบอกว่าบาสนี้มันมากเลยพี่ก้อง บาสมัน speed มันเร็วมากมัน pace มันเร็วมันช้าไม่ได้เวลามันไหลมันต้องตื่นตัวตลอดต้องคิดตลอดแล้วก็การเล่นเนี่ยต่อให้ทีมเก่งกับไม่เก่งเนี่ย เล่นเล่นกันไปเนี่ยทีมเก่งขี่อยู่ดีๆเนี่ยเดี๋ยวทีมไม่เก่งยิง3แต้มสัก2ลูกปุ้งปุ้ง กลับมาสู่เกมละเกมกลับมาสู่สีกันละ ความคาดเดาของบาสเนี่ยมันเดาไม่ได้พอมันเอากฎ 3-3 มาใช้เนี่ยมันเลยมีความมันที่มากกว่า ก็จะเห็นได้ว่าทุกมิติไม่ว่าจะอีเวนต์เสริมอีเวนต์ย่อย main หลักสนุกมากๆแอบส่วนตัวนิดนึงแอบส่วนตัวนิดนึงแอบส่วนตัวนิดนึงคือมันมีอีก part หนึ่งคือ part คอนเสิร์ต part คอนเสิร์ตเนี่ยเขามี DJ TOB มี 2P มีสลัน คือเราอะชอบสลันตั้งแต่แข่งรายการอยู่แล้วอะอยากเจออยู่แล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เจอเลยพี่โต้ง 2P เนี่ยก็ตามอยู่หลายปีก็ไม่มีโอกาสเข้าใกล้เลยซึ่ง ในวันงานน่ะเขามีมินิคอนเสิร์ตกลางสนามบาสเลยอ่ะแล้วพี่โต้งเนี่ยเดินเสิร์ฟแฟนๆจับมือได้ถ่ายรูปได้เดินไปขอถ่ายรูปใกล้ๆก็ถ่ายได้แม้ผมจะหน้าเด๋อไปหน่อยนะแต่ผมดีใจที่ผมได้ถ่ายรูปกับพี่โต้งนะแล้วก็ได้ดีใจที่ได้ถ่ายรูปกับสลันนะก็ มันดีใจมากๆเลยอ่ะมันแบบมัน fulfill อ่ะแบบได้อยู่ใกล้ได้ดูคอนเสิร์ตแบบเนี่ยห่างกันแค่แขนเดียวอ่ะมันใกล้มากๆอะไรเงี้ยเรารู้เลยว่าปีนี้ UA อ่ะตั้งใจจัดทุก มิติ ให้ดีมากๆให้สมบูรณ์มากๆก็มันเป็นสมกับที่คุณเรียกตัวเองว่ามหกรรมของบาส festival ของบาสเกตบอลนี่ยังไม่รวมถึงพวก ตลาดนัดที่มันเกิดขึ้นของกินเครื่องใช้แบบรองเท้ามี art มีมินิเกมอีกนี่เราคุยเรื่องบาสอย่างเข้มข้นอย่างเดียวยังขนาดนี้เลยต้องบอกว่าเป็น2วันที่ถ้าคุณรักบาสคุณไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น คุณจะไม่เบื่อเลยแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่เบื่ออยู่ได้ทั้งวันมันดีมากๆมันเป็นหนึ่งในงานที่ อยากให้มี ตลอดไป อยากให้มีทุกปีจะตามไปดูตามไปเชียร์ตามไปดูเหล่าดาวรุ่งทุกปีมันเป็นงานที่ดีจริงๆเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นการประกาศรางวัลรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลในงาน UA 5x5 Thailand 2024 ในรุ่นอายุ 13-15 ปีรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมแบนวัตอะคาเดมี่ AFA Basketball ทีมรองชนะเลิศได้แก่ทีมเบญจมราชานุสรณ์นนทบุรีทีมชนะเลิศได้แก่สยามแรปเตอร์วัน ส่วนในรุ่นอายุ 16-24 ปีรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ OG จู และก็ทีม 142 ทีมรองชนะเลิศได้แก่ทีมรวมมิตรส่วนทีมชนะเลิศทีมลูกค้ากิฟ ในรุ่นประชาชนรุ่นใหญ่ที่สุดอายุ 25 ปีขึ้นไป รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ทีมวัฒนาและก็ทีมเพื่อนเม้งทีมรองชนะเลิศได้แก่ทีมแบ็กอารีนาทีมชนะเลิศได้แก่ทีมมัสเคอร์ไบยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ผู้ชนะเลิศประเภททีมหญิงรุ่นอายุ 16 ปีขึ้นไปรองชนะเลิศอันดับที่ 2 OG Bear และก็มอมแมมรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ทีมลูกค้ากิฟ ส่วนทีมชนะเลิศแบนวัตสแลมเมอร์ PSC ยินดีด้วยครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยในหมวด Slam Dunk Contest นะครับรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่สมโพธพุทธิไพโรจน์ชนกันปทุมมา รองชนะเลิศได้แก่ 2 สลันใบตานี และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่นิโคลาฟังโก ส่วนในหมวดการยิง 3 คะแนนนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่อัธพงศ์ลีลาพิพัฒน์กุล ภูลิน เลืองวิวัฒน์จรัสรองชนะเลิศได้แก่ชยานนท์เภาประดิษฐ์ และก็แชมป์ 3 คะแนนประจำปีนี้ แชมป์ในการเป็นแชมป์แชมป์เหนือแชมป์แชมป์สมัยที่ 3 ของทาง Under Armour ได้แก่คุณอำนวยพรแก้วจรัสวิไล เอาละนี่คือหนึ่งในอีเวนท์ที่มันที่สุดใหญ่ที่สุดสำหรับบาสเกตบอล หวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันอีก และจะยกระดับความมันขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น เจอกันปีหน้าครับ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีครับ